เยอะมาก เยอะมากๆสมาชิกเรา นี่แต่เรานอน
ถูกและดีรีจัดให้เรามาห้องพันห้าเนอะสามสองหนึ่งแปดจะอยู่ที่เราจะเห็นทะเลนะคะ
นี่ห้องเรา นี่
ถ้าคนรักครอบครัวดูพวกผมเป็นตัวอย่างเลยครับ
ครับผม
เอาวันนี้ครับผม
เป็นไงฮะเป็นไงสายขี่
สายขี่ไอ้น้อง
เย้จ้า
ไว้มาริโอนี่สายขี่
เออ
อากาศด้วย
ดูไว้ดูอะไรเนี่ย ถึงเรียบร้อยครับรีเจนต์ เยอะมาก เยอะมากๆสมาชิกเรา ถึงแล้วครับอีกโซนหนึ่งเขาเรียกว่าโซนชาเล่นะฮะ โซนชาเล่ของรีเจนต์นี่ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆอย่างเงี้ย นี่ เป็นแบบนี้อ่าหลังๆอย่างเงี้ย เป็นบังกะโลลักษณะเป็นอย่างนี้ฮะบ้านหลังๆ ชาเล่ เป็น แต่ว่ากิจกรรมหรือว่าหาดเนี่ย ก็จะเดินเชื่อมหากันนะฮะ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับที่รีเจนต์ชะอำ
สวัสดีค่ะ Dyna พาเพลินนะคะ วันนี้เรามาที่ Regent ชะอำนะคะ ฝั่งรีสอร์ทนะคะ จะเรียกว่า
ชาเล่
ชาเล่นะคะ เพราะว่ารีเจนต์จะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งโรงแรมแล้วก็ฝั่งรีสอร์ทวันนี้เรามาเปิดห้องเป็นรีสอร์ทนะคะ ที่นี่ก็คือจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็ติดทะเลนะคะ แล้วก็มีของเล่นเครื่องเล่นของเด็ก มุมที่พิเศษมากๆคือนี่
เดี๋ยวนะทำเร็ว
มุมหนังสือนะคะ หลาย ๆ ที่ไม่มีเนอะที่นี่มีที่เดียวเนอะแล้วก็รีสอร์ทของเขาเนี่ย จะเป็นห้องเหมือนบ้านหลังใหญ่นะ
บังกะโลมันเป็น feel บังกะโล
เออใช่เป็น
นู่นนู่นนู่นฝั่งนั้นฝั่งนั้นจะเป็นที่เขาเรียกว่าฝั่งโรงแรม
โรงแรมนะคะฝั่งโรงแรม
เป็นห้องห้องเป็นห้องซอยซอยซอย
แต่วันนี้ วันนี้นะคะ
นี่แต่เรานอน
ถูกและดีรีจัดให้เรามาห้องพันห้าเนอะ
อืม
แล้วเป็นห้องที่เป็นหมายเลขสิบแปดนะคะ
ใช่
สามสองหนึ่งแปดจะอยู่ที่เราจะเห็นทะเลนะคะ
นี่ห้องเรา
ดูห้องก่อนนะ
นี่ห้องเราห้องเรา
ห้องหนึ่งสามสองหนึ่งเจ็ดกับสามสองหนึ่งแปดอยู่ด้านหน้าหน่อยนะคะ
ขึ้นได้ไหม ได้สิลองดูลองดูดิ สวัสดีครับนี่กายนอนด้วยกันใช่ไหม เข้ามาแล้ว จึง
เป็นห้องที่เป็นบังกะโลห้องหนึ่งเลยนะคะ ถือว่ากว้างมากๆในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เตียงใหญ่ แล้วก็มีทีวีให้ มีตู้เย็นให้ มีกาแฟให้ ปกติเลย เป็นระบบตรงนี้นะคะ เปิดปิดไฟเสียงตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็เราไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำเขาก็จะเป็นแบบแนวแบบวินเทจบ้านๆหน่อยๆแต่ว่าใหญ่มาก แล้วก็จะมีที่ตากผ้าให้ด้วย เผื่อไปเล่นน้ำเล่นสระเล่นทะเลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้มีแบบตู้ไฟ มีหมอนสำรองให้ มีร่มให้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็ เหมือนกัน มีอะไรให้ฝั่งนี้อ๋อมีไฟให้ฉุกเฉิน
ไฟฉายไฟฉาย
ไฟฉุกเฉินแล้วก็มีโต๊ะนั่งกินเล่นนั่งกินข้าวกินของเล่นตรงนี้เนาะ
อ่ะสบายแล้ว
เราขึ้นมา สำรวจห้องดูนะคะ
เป็นไงฮะเป็นไงสายขี่
สายขี่ไอ้น้อง
เย้
เจ็ดเจ็ดดูไว้ลูกนี่สายขี่ลูก
เออ เออพี่จะดูไว้
ไว้มาริโอนี่สายขี่
เออ
อากาศด้วย
ดูไว้ดู อันนี้เขาเรียกว่าแจ๋วแหวว ใช่ไหม เป็นไงคุณพ่อขี่อาจี
กายรถนี้เป็นไงบ้าง
ฮะ มันมันมันคือพักเท้าเหรอพักเท้า อาจีบอกกับคุณพ่อนะฮะ
แกนั่งได้ไม่เต็มตูดอ่ะ นั่งเหมือนแบบว่าไอ้เนี่ยหมีควายขับ
ขาข้างหนึ่งต้องแบบออกมาออกมาอยู่ข้างหนึ่ง
เอออาจีอาจี feeling เป็นไงฮะอาจี สวัสดีครับผมโอมันย่างเหยียบชะอำเรียบร้อยวันนี้
สิวๆครับสี่สิบองศาสบายมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม บิ๊กบิ๊ก L บิ๊ก L ครับ
พี่เอาพี่เอา
ซื้อ Big L กินมันย่างฟรีครับผม
แล้วเสร็จแล้วแต่ตอนเนี้ยจะเจ๊งเพราะว่าสมทรงเราไปกินหมดแล้วครับ
อะไรกินอะไรกิน
แฟชั่นไบวีค แฟชั่นไบวีคแฟชั่นไบวีค อ๋อโอเคฮะครอบครัวที่อบอุ่น อ๋อ น่ารักจริงๆ ครอบครัวที่อบอุ่นจริงครับ
ครับผม ถ้าคนรักครอบครัวดูพวกผมเป็นตัวอย่างเลยครับ
ครับผม
ใช่เลยใช่เลย เมียและลูกมาเป็นที่หนึ่งของชีวิต เอาวันนี้ครับผม
แก๊งเด็กมาแล้วแก๊งเด็ก เออ เอ้ยสนุกเลย บันเทิงเลยเนี่ย
ไปนะ